อารมณ์ตามวัย นะครับซึ่งจะทำให้เขารับรู้และเข้าใจอารมณ์และความเร็ว และการวิจัยขึ้นมาแล้วต่างๆ
ฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองลูกซองลูกซองฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองลูกซอง สงครามเริ่มแล้ว ปืนพร้อม ที่ข้อบนบาปถ้าฉันจะสู้ และฉันจะตายหัวใจของคุณอยู่บนไกลปืน คือรอก่อนที่จะเริ่มสงครามเราต้องรู้ก่อนว่าสู้เพื่อใคร รู้ไหมว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ หากเธอต้องการความรักฉันก็จะเป็นทหารฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองสู้สงครามต้องได้ฉันไม่แค่ที่สวรรค์จะพาตัวฉันกลับไปฉันจะปกป้องความเชื่อทั้งหมดไปเพื่อให้เธอปลอดภัยเธอรู้ไหมว่าเธอคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีรู้ต้องการจะมีชีวิต ไม่ใช่เพื่ออยู่รอดต่อไป คืนนี้มันก็เรากันนะแล้วคุณได้บาปมันความว่าเขาเป็นผู้ศรัทธา และพอธรรมทอม จะรอต่อไป มันหมายความว่าเขาเป็นคนช่างฝัน เมื่อก่อนจะเริ่มสงครามนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าสู้เพื่อใคร รู้ไหมว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ หากเธอต้องการความรักฉันก็จะเป็นทหารฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองสู้สงครามต้องได้ใช่ฉันไม่แค่ที่สวรรค์จะพาตัวฉันกลับไปฉันทิ้งความเชื่อทั้งหมดไปเพื่อให้เธอปลอดภัยเธอรู้ไหมว่าเธอคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีฉันต้องการจะมีชีวิต ไม่ใช่เพื่ออยู่รอดต่อไป คืนนี้
และ รวมไปนะครับที่ ผมควรต้องเข้าใจอารมณ์ตัวเองให้ได้รู้ว่าตัวเองอยู่เรื่องไหน เรียนรู้ประเภท
โอเค ผมจะนั่งรอต่อไป ฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองสู้สงครามต้องได้ใช่ฉันไม่แค่สิวันจะพาฉันกลับไป ฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองสู้สงครามต้องได้ใช่ฉันไม่แค่สิวันจะพาตัวฉันกลับไป และทิ้งความเชื่อทั้งหมดไปเพื่อให้เธอปลอดภัยเธอรู้ไหมว่าเธอคือทุกสิ่ง อย่างที่ฉันมีฉันต้องการจะมีชีวิต ไม่ใช่เพื่ออยู่รอดต่อไป คืนนี้และฉัน จะต้องซ่อนซ่อนซ่อนในปีกคืนนี้แล้วเมื่อคนที่จะเลิกสงครามนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าสู้เพื่อใคร รู้ไหมว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ หากเธอต้องการความรัก ฉันก็จะเป็นทหาร เธอ
ไปเรียนรู้ของเขาเองด้วยนะครับ
ก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครอย่าลืมก็ชอบกดไลค์ Subscribe ไปเปิดแชร์ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้นอนหลับฝันดีที่ยูเกนเจอ บ๊ายบายครับ
โครงการศึกษาดูงานเพื่อ